Mephalis คือตัวละครตัวร้ายที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Sonic the Hedgehog ปี สองพันหก Mephalis เขาถูกออกแบบโดยคุณคาซุยุกิ โฮชิโนะซึ่งเป็น Art Director โดยเขามีแนวคิดให้ดีไซน์ Mephalis นั้นเปรียบเสมือนเงาของ Shadow แรงบันดาลใจด้านการออกแบบของ Mephalis ชื่อ Mephalis มีรากมาจากเมฟิสโตเฟลิสวรรณกรรมของเยอรมัน เหมือนกับปีศาจผู้หลอกล่อมนุษย์ให้ขายวิญญาณในตำนานฟอส จึงทำให้ Mephalis จะมีบุคลิกเจ้าเล่ห์ ฉลาด และชั่วร้ายแบบมีแผนมีเชิง คุณคาซุยุกิยังบอกอีกว่า Mephalis นั้นถูกออกแบบให้เขาไม่มีเงา เพื่อจะสื่อว่าเขาไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตจริง ๆ แต่เขาคือจิตวิญญาณแห่งความมืดที่ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ นอกจากนี้ Mephalis ยังมีพลังในการข้ามเวลา พลัง Telekinesis และ Umbrakinesis ร่างกายของเขานั้นจะมีทั้งหมด สี่ ร่าง คือ หนึ่ง ร่างตัวอ่อน ร่างนี้อยู่ในช่วงที่ Shadow กับ Silver ย้อนเวลาไปดูจุดกำเนิดของ Mephalis ร่างที่ สอง ร่างธรรมดา ร่างนี้นั้นคือร่างที่เอาเงาของ Shadow มาใช้เป็นของตัวเอง ร่างที่ สาม ร่างปีศาจ ร่างนี้โผล่มาในด่านบอส ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก ร่างที่ สี่ Crystallized Form ร่างนี้นั้นจะผลึกกับคริสตัลที่เป็นร่างสูงสุดของ Mephalis ซึ่งเขาได้ร่างนี้มาจากการเก็บพลังงานจาก Shadow จนเขาแข็งแกร่งนั่นเองครับ